สวัสดีคร
ดีดับครัับ
บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะ
ต้อนรับเข้าสู่ Lomball Reaction นะฮะวันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างวันไหนก็ไม่ว่างเฮ้ยกลับไป
Reaction ครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ย เลิกยังสิอย่าเพิ่งกำลังจะเข้ารายการ
โอ้นะฮะ
เปิดหัวมามึงพีคทุกเทปพอไปรายการกลางหลังๆมึงเหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> สัตว์
วันนี้ไม่น่าเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
ยัง alert อยู่
fresh fresh
แน่นอนนะฮะเอาวันนี้ reaction ของเรานะฮะเห็นทีมงานบอกว่าเป็นนักเตะเยอรมัน
เยอรมัน
ที่อะไรนะ ฝากประตูสวยๆไว้
มา ยิงประตูสวยๆไว้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ
เยอรมันนี่นึกถึงใครบ้างดีไทยหมาห้ามัน
ดินบ้าคามัน กาเบรียลไฮเซ่
พ่อมึง นั่นอาเจน
มึงจะด่าทำไมเหี้ยเลย
คริสเตียนซีเก้
มิเชลบาลัก
ใครนะ
บาลัก
บาลัก
เย
อะบาลักโอบามาเหรอ
บา
เดี๋ยวพาไปดูกันไปดูว่ามีใครบ้าง ไป
มาแล้วนี่
นี่ ลืมไม่ได้ไงวะเมซุสเออร์ซิล
ใครว่าเมซุตโอซิล เฮ้ยเอาโหลูกนี้ก็เข้า
โหเนี่ยลูกนี้สวยอเล็กซิส
ไหนยัง เฮ้ยโอ้โห
เชี่ยที่สมัย
ช่วงนั้นกำลังพีคอยู่แรกๆเพิ่งมา
แรกๆเลย พูดที่อะไรซ้ำกูอีกแล้ว
เบอร์11ตอนนั้นเป็นเบอร์11อยู่
ตอนไอเนี่ยมีปัญหากันเรื่องการใส่รองเท้า
ทำไม
วันที่เป็นพรีเซนเตอร์
อาดิดาส
ไนกี้ตอนเป็นไนกี้ก่อนแม่งไปเอาอาดิดาสมาใส่
เอ้า
แล้วไนกี้เตือนครั้งแรกเสร็จก็เอามาใส่จนเขาเลิกยกเลิกสัญญาแม่งไปเซ็นอาดิดาส
ไปไงแม่งแบบพูม่ามาใส่
ไอ้เหี้ย จนเขายกเลิก
ไอ้เหี้ยมึงซื้อใส่เลยนะกันอะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้มาทำแบรนด์ตัวเอง
จริงเหรอแล้วรองเท้าที่มันใส่อยู่ตอนเนี้ย
M10 อะ ไอ้เหี้ยจะไปดันโยอะจะไปดันโยโรมอะโรม
เดี๋ยวมึงทำใส่เอง โรม เหี้ย
แต่รูปเมื่อกี้สวยจริง
สวยคลาสสิกนะโอซิลนะฮะ
นะฮะสวยสวยจัดไป
ครับผมต่อไปนี่ไงค
โอ้ยเยอร์เกนคลินส์มัน
ลินส์บันลืมได้ไงวะ
ถ้าลูกไอ้นี้ต้องเป็นลูกโขกป่ะ
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ใจอากาศครับแล้วก็วิ่งทิ้งตัวไปข้างหน้าปูดีใจเอ้ย นี่แต่ลูกเขาลูกพิสดารเยอะนะคนนี้นะ ลูกโหม่งทิ้งตัว
ก็สวยนะลูกนี้
เป็นลูกมันไม่คลาสสิกผมว่ามันเป็นลูกพิสดาร
ก็คลาสสิกนะ
ที่แบบว่า น้อยคนจะทำได้ในศูนย์หน้าเพราะบางคนก็ไม่ถนัดทำแบบนี้นะ
ครับผมนะฮะอ่ะไปลูกต่อไป
ครับผม เจอกันคริสต์มาสคนไปแล้ว
เลลอยซาเน่
นี่เลลอยสตาเน่ นี่ไงเพิ่งมีนี่แล้วก็ยิงลิเวอร์พูลด้วยโคตรสวยแล้วปีนี้แมนซิตี้เป็นแชมป์ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์มีแค่รองแชมป์ซึ่งเจ็บมากมันเจ็บเจ็บที่จะฮะ
ซ้ายยิงลิเวอร์พูลนี่หว่า ไอ้เหี้ย เหมือนไอ้ลูกไม่สวยเท่าไหร่ละเหมือนมึงสะใจที่ไม่ได้แชมป์
ทำไม
ไม่แต่ลูกแบบนี้ผมเฉยๆคือมันก็ปั่นปั่นโค้งโอ้เห็นบ่อยไป
ทำไมล่ะ มันเห็นบ่อย ผู้หญิงเหรอ
ปั่นโค้งครับคุณผู้ชม
ไม่
ปั่นโค้งนะฮะ
ปั่นอย่างนี้เลย
เฉยๆลูกนี้เฉยๆ
เอาธรรมดาธรรมดาแต่ก็สวยแหละแต่โอ้นี่ไง
โอ้อันนี้เป็นอังเดรจมูกโต
อังเดชูเล่ มันโชเล่บ้า อังเดรชูเล่นี่ก็เหมือนจะดีแต่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ
แล้วพัง ไม่แต่ลูกนี้ต้องชมเชสฟาเบกาสนะ
ใช่ใช่เป็นลูกที่อันนี้เป็น combination play ที่สวยงาม
การเขาเรียกว่าผสมผสานกัน
ใช่ความสัมพันธ์นะครับ
นะฮะ
ต่อไปเป็นใครก็คนเดิมนี่ไง
มิเชลบารักโอบามา
มิเชลบารักโอบามาไอ้เหี้ยไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยดีไซก้อยว่ะ
นี่ ไซก้อยสองลูกเลย
เอาจริงนะเป็นคนที่ตอนที่ย้ายมาผมมองว่าเฮียแม่งต้องพาเชลซีเป็นแชมป์
เออ
แต่แม่งเป็นเหมือนจูดาสอ่ะคือเป็นรองแชมป์เละเทะหมดไอ้เชี่ย
ใช่ใช่เป็นคนที่เป็นรองแชมป์ แม่งก็บางทีมันก็เป็นอย่างนี้นะบางคนมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ตลกชิบหาย
คือแบบมันพาทีมเป็นอย่างนั้นไปเลยอ่ะทำให้ทีมไม่ได้เลยอ่ะ
คนหาเป็น triple รองแชมป์
แต่มันเก่งนะคือเก่งอ่ะเป็นคนที่เก่งเลยแต่ไม่เคยได้แชมป์ไม่น่าเชื่อ
เก่ง ครับ อ้าวคนต่อมา
ไมเคิลโอเว่นเหรอนี่ไงดิดหมามา
นี่ไงดีดใครมามัน ผมชอบมากนะโอ้โหลูกนี้โคตรสวยแม่สวยโคตรพ่อโคตรแม่เลย
ปัง ยิงทีมอะไรวะเนี่ย
ไอ้เกียร์พอสมัต
ไม่ใช่แมนยูก็รอดไป
เอาแต่ลูกนี้สวยจริง
สวยป่ะ สวยมากสวยมากโหวางเท้าดีมากแล้วมันไซส์แบบโคตร
โอ้โหดูดิ คือเลยเฉียวหัวซามิฮีปัวนิดเดียว
<laughs> ผู้เปีย นี่
ลูกนี้เอาจริงลูกเนี้ย
เอ็มเล่คาน
เอ็มได้ชานอ่านเป็นเยอรมัน
ทำไมต้องเป็นคานโอเคนี่ไงที่จักรยานอากาศป่ะ
อ่ะคุณว่ามันผิดธรรมชาติป่ะเพราะปกติมันต้องไปด้านนี้ใช่ป่ะ
ผิดธรรมชาติมาก ใช่ นี่แหละมันเป็นลูกที่มันเขาเรียกว่าเป็นความพอดิบพอดี
แม่ และไอเอ็มได้ชานนะแม่งชอบลูกเงี้ย
ครับ ใช่ ลูกประหลาดประหลาดนะ
ดูดิ
แล้ว
มันต้องไปทางนู้นเนี่ย
ใช่ แล้วมันเป็นคนยิงไกลๆดีนะสวยมากเฮ้ยแต่ผมชอบเจนคอปนะเวลาลูกทีมไปดีใจแล้วมันแบบมันดีใจด้วยแบบมันสนุกอ่ะมันทำให้มันเหมือนเป็น
ยิงไกลดี เหมือนพี่เตี้ยสะสมมา
ยูเดียวกัน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็คุณเวลาคุณ
ไม่พี่เตี้ยเขาอยู่ไกลอยู่ไกล
อ๋อผมเห็นเขาใส่
เขาขาสั้นเขาวิ่งมาไม่ทัน
แต่ส่วนมากอะผมไม่ค่อยเห็นเขาใส่อารมณ์แบบตอนคุณยิงเข้า
ครับ ครับ
เวลาคุณยิงออกเขาจะอย่างเงี้ยเหี้ย
ตอนยิงออกเขาด่าตอนยิงเข้าเขาไม่เห็นชมกูสักที
มันยังไม่ยิง
อ๋อเหรอ
ยังไม่ยิงยังไม่ยิง
นี่เรากูยิงเขา
ล่ะ
เขาบอกให้ไคออนดีมาก
ไปดีกว่าเฮ้ยคนที่
เอ้ยไปดิโทมัสลาซินสกี้
ห่วยเอ้ยมั่วชิบหาย
ฮิสเปเลเปเกอร์ชื่ออะไรวะเนี่ย
โทมัสฮิสเซลสเปเกอร์โอ้ยผมชอบมากคนเนี้ย
มึงรู้จักเหรอ
วิลล่าไง
ไม่ใช่มึงเห็นเสื้อมึงก็รู้มึงก็พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
แต่ชอบจริงคนนี้
ชื่ออ่านว่าอะไรนะ
ฮิสเซลสเปเกอร์
ฮิสเซลสเปเกอร์ครับยิงซ้ายด้วยนี้กดเข้าไปใต้คาน
เคยเป็นทีมชาติเยอรมันแต่เป็นชุดเล็ก
ครับผม
พอชุดใหญ่ตอนนั้นมัน XL มันไม่ได้
มันใส่ มันตัวใหญ่โคตรไอ้บ้า
ไม่ได้ ไป
นี่ครับพอจะเอ้ยลืมไปแล้วว่า
โฮดี้ไม่ตอนนี้อยู่เจลีกอยู่นี่
ไม่อยู่แล้วไม่เล่นแล้ว
เลิกแล้ว
นี่ไงยิงซ้ายลูกนี้โพลสกี้เขาเคยไปผมไม่เห็นเขาไปคอมเมนต์ไอ้นี่อยู่เลยนะเคยไปขออะไรนะซื้อกะทิกับไอ้อุ้มอ่ะ
อ๋อ
เขาจะเอากะทิไปขายบ้านเขาอ่ะ
เออ
กะทิอ่ะ
มาเรื่องนี้ได้ไง
ไม่กูนึกได้ตอนเขาไปญี่ปุ่นไง
อ๋อ แต่โพดี้เนี่ยเป็นแบบอยู่เยอรมันมาแบบ อยู่ตอนแรกโคโลน
ครับ
แล้วก็ไปบาเยิร์นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาอาร์เซนอล
อาร์เซนอล ที่มาอยู่แมนยูชื่ออะไรนะชวาเซียนสวายสไตเกอร์ใช่ป่ะ
บาสเตียนสวัสเตียนเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งมันรู้อ่ะ
อิลคายกุนโดกันไอ้เนี่ยจริงๆแม่งต้องเป็นตุรกีนะ
เอ้าอันนี้มันเยอรมันเหรอ
มันเป็นตุรกีแต่เป็นเชื้อสายเยอรมัน
อ้าวแล้วเขาเคยเล่นทีมชาติเยอรมันปะ
เล่นดิ
ตอนนี้ก็เล่นเหรอ
เล่น
อ้าวทำไมกูไม่เคยเห็นกูคิด ไม่คิดว่าเป็นเยอรมันเลยนะ
มันคือตุรกีเลยอ่ะ
ทำไมผมไม่เคยเห็นมันเล่นเยอรมันเลยวะ
แต่ก็เป็นเชื้อชาติเยอรมันก็สวยนะ
ดี combination
สวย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 
ลูกอย่างเงี้ยสวย จบสวยด้วยแล้วก็การเข้าทำสวย
ครับ
<coughs> ครับ
อ่ะดูต่อไป
ไปอีก
เอาเชอเล่อีกแล้วแต่ตอนนี้ย้ายฟูแลม
เฮ้ยอ๋อตอนนี้ย้ายไปอยู่
โอ้ลิสบอน
นี่เกี่ยวกระโดดข้ามหัวอุ้ย้
โอ โห
ไม่ได้กระโดดด้วยวอลเล่เลยว่ะ มันมีทีเด็ดจริงๆนะตรงนี้แต่มันเหมือนที่บอกมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ
นี่สวยนะ ไม่แต่ผมว่าคือยิ่งเล่นน่ะกราฟมันยิ่งลง
ลงใช่ใช่ใช่
นึกออกปะ คือแม่งแบบจากทีมชาติเยอรมันเอามาเชลซีแม่งลงไปฟูแลมแม่งไปเรื่อยเลย
ใช่ ใช่ ชุดแชมป์โลกด้วยป่ะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
เออมันตอนนั้นมันดีนะผมรู้สึกว่าเหมือนกับมันเคยอยู่เคยคิดว่าแมนยูน่าเอามาเหมือนกันตอนนั้น
ใช่ในเชลเล่ ผมว่าบางทีพอมันไปอยู่ผิดที่ผิดจุดอะแม่งเสียทรงเลย
มันก็เลย แบบทรงมันหายไปเลยเออ
นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นนักเตะเยอรมันนะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้นะฮะ
ครับ ชอบลูกไหนมากที่สุด
ชอบเลิกเอ้ยชอบชูเล่
เลรอยซาเน่
ผม ชอบชูเล่ก็ชอบนะลูกเมื่อกี้
ผมชอบทีมที่มันยิง
แล้วก็ดีใครมาห้ามัน
<laughs> ดินมามันใช่ดีดีดินมามันดีครับผม
สวย นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะฮะกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
Lomball นะครับมีหลากหลายรายการนะฮะมีเขาเรียกว่าย้อนหลังให้ดูด้วย
ใช่
Lomball คลับนะฮะแล้วก็มี reaction มี
ใช่
reporter อนาคตเดี๋ยวมี
เฮ้ย
อีกผมบอกเลยนะฮะให้กูทำไหวก่อนตอนนี้กูทำไม่ไหวนะฮะ
พูดเป็นเล่น <laughs>
หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี ลาไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของ
ยังไงกัน
Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม